สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเรานะครับ วันนี้เรามีเกมใหม่ที่น่าจับตามองมาก ๆ เพิ่งประกาศในงาน Gamescom สองพันยี่สิบห้า เลย ชื่อเกมว่า Swords of Legends ครับ เป็นภาคใหม่ล่าสุด ตัวเกมเนี่ยเอ่อเป็น Action R P G นะครับ เล่นคนเดียวเลย พัฒนาโดย Aurogon Shanghai ใช้ Unreal Engine ห้า ด้วย ลงทั้ง พี ซี แล้วก็คอนโซลครับ ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเป็นภาคต่อทางการของซีรีส์กูเจียนที่ดังมาก ๆ ในจีน แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่เกมเล่นคนเดียวของแฟรนไชส์นี้จะเปิดตัวทั่วโลกพร้อมกัน ตัวเอกชื่อซีพานครับ เป็นเหมือนยมทูตที่ฟื้นคืนชีพ เดินทางไปมาระหว่างโลกคนเป็นกับคนตาย
อืม แต่ชื่อ Swords of Legends นี่ฟังแล้วบางคนอาจจะเอ๊ะ คุ้นๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีเกมออนไลน์ M M O ชื่อ Swords of Legends Online หรือที่เรียกสั้นๆว่า Solo นะคะ เปิดในฝั่งตะวันตกไปแล้ว แต่ว่าเอ่อสุดท้ายก็ปิดตัวไปแล้วด้วย การที่เกมใหม่ใช้ชื่อคล้ายๆ กันแบบนี้ก็น่าสนใจมากว่า เอ๊ะ เขาจะทำต่างยังไง หรือว่าได้บทเรียนอะไรจากคราวก่อนมาบ้าง
นั่นสิครับ น่าคิดเลย งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเกมใหม่นี้มีอะไรเด็ด ๆ บ้าง แล้วก็เอ่อบทเรียนจากตัวโซโล่เนี่ยอาจจะส่งผลอะไรกับเกมใหม่นี้ได้บ้าง เริ่มจากตัวเกมใหม่ก่อนเลย ผู้พัฒนาเขาเน้นเลยนะว่าเป็น Action R P G
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แนว Souls like ที่แบบ โอ้โห ยากสุดๆ อะไรแบบนั้น
ถึงแม้บรรยากาศมันจะดูมืดๆ ลึกลับหน่อยก็ตามนะครับ
ใช่ค่ะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากพวกตำนานจีนโบราณอย่างคัมภีร์ขุนเขาและทะเลอะไรพวกเนี้ย ซึ่งก็เป็นแบบแหล่งรวมเรื่องเทพ เรื่องเซียน สัตว์ประหลาดเยอะแยะเลย
โห น่าสนใจมาก แล้วระบบต่อสู้ล่ะครับ เห็นว่ามีอะไรพิเศษพิเศษด้วย
ค่ะ มีทั้งวิชาแปลก ๆ อาวุธเท่ ๆ แล้วก็พวกของวิเศษอย่างร่มระเบิด ผ้าพันธนาการ
อืม มีของเล่นเยอะค่ะ
แล้วที่ผมว่าเจ๋งมากคือการจับวิญญาณศัตรูบางตัวมาช่วยสู้ได้ อันเนี้ยน่าจะเพิ่มมิติการเล่นเยอะเลย ใช่เลยค่ะ และผู้พัฒนา Aurogon Shanghai เนี่ย คือเขาไม่ได้เพิ่งทำเกมนะ เขามีประสบการณ์ทำเกม อาร์ พี จี Fantasy มาตั้ง สิบแปด ปีแล้วนะคะ ตัวซีรีส์กูเจียนที่เป็นต้นฉบับเนี่ย ที่จีนขายไปกว่า หก ล้านชุดแล้ว ดังมากจริง ๆ แล้วเขาก็บอกว่าภาคนี้น่ะ เนื้อเรื่องใหม่ ตัวละครใหม่หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเคยเล่นภาคก่อนๆก็สนุกได้
อ๋อ เข้าใจง่ายดีครับ แล้วเรื่องโครงสร้างโลกล่ะครับ เป็น Open World เต็มที่เลยหรือเปล่า
ไม่เชิงค่ะ เขาเรียกว่าเป็น wide linear
Wide Linear
ค่ะ คือมีพื้นที่กว้าง ๆ ให้สำรวจได้นะ แต่ว่าก็ยังมีการดำเนินเรื่องตามเส้นทางหลักอยู่ ไม่ได้ปล่อยให้หลงทางแบบไปไหนก็ได้เหมือน Open World แท้
โอเค เข้าใจแล้วครับ
ทีนี้พอพูดถึงชื่อเสียงความคาดหวัง มันก็อดไม่ได้จริง ๆ ที่จะย้อนไปดูตัว เอ็ม เอ็ม โอ เดิม
ใช่ค่ะ Swords of Legends Online หรือ Solo ที่ปิดไปแล้วนั่นแหละ คือจากข้อมูลที่รวบรวมมาจาก community พวกกระทู้ใน Reddit หรือรีวิวต่างๆ เนี่ย มันชี้ให้เห็นปัญหาใหญ่ ๆ หลายอย่างเลยนะ ที่ทำให้เกมไปไม่รอดในตลาดตะวันตก
ปัญหาอะไรบ้างครับที่เขาพูดถึงกันเยอะ
หลักๆ เลยนะที่โดนหนักสุดคือเรื่องการแปลภาษาอังกฤษ กับการพากย์เสียงค่ะ
ๆ อ๋อ ปัญหาคลาสสิกเลยเรื่อง localization
ใช่ค่ะ คือหลายคนบ่นว่าคุณภาพมันต่ำมาก แบบแย่จนไม่เข้าใจเนื้อเรื่อง ไม่เข้าใจ quest หรือแม้แต่ skill ตัวละครคืออะไรกันแน่ เยอะมากที่เลิกเล่นเพราะเรื่องนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นบทเรียนสำคัญมากนะสำหรับการเปิดตัวเกมระดับโลกครั้งต่อไป
ครับผม เข้าใจเลยว่ามันทำลายประสบการณ์ได้ง่าย
นอกจากเรื่องภาษาแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่อง performance ของเกม โดยเฉพาะเวลาคนเล่นเยอะๆ อย่างในโหมด พี วี พี ขนาดใหญ่เนี่ย มีรายงานว่า frame rate ตกเยอะมาก เล่นไม่ลื่น แล้วก็เรื่องการสนับสนุนจากผู้บริหารตอนนั้นคือ Gameforge เนี่ยค่ะ ที่ดูเหมือนจะแบบว่าไม่ค่อยทันใจผู้เล่นเท่าไหร่ ทั้งเรื่องแก้ปัญหาหรือการสื่อสารอะไรต่างๆ
ทำให้คนเล่นรู้สึกไม่ดีไปอีกนะครับ แล้วเรื่องใน community เองแหละครับ เห็นว่ามีประเด็นเหมือนกัน
ก็มีรายงานเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีใน community อยู่บ้างค่ะ ที่เรียกว่า toxicity น่ะ แบบการตำหนิกันแรงๆ เวลาลง dungeon แล้วพลาด หรือบางทีก็ลามไปถึงการโจมตีเรื่องส่วนตัวเลยก็มี ซึ่งมันก็ส่งผลเสียต่อบรรยากาศโดยรวมทำให้ผู้เล่นใหม่ๆ อาจจะไม่กล้าเข้ามา หรือผู้เล่นเก่าบางคนก็อาจจะทนไม่ไหวถอดใจไป
โห น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ทั้งที่จริง ๆ ตัวเกม เอ็ม เอ็ม โอ เองก็มีส่วนที่คนชอบเยอะเหมือนกัน อย่างระบบต่อสู้ที่เขาว่าสนุก ระบบสร้างบ้านที่ละเอียดมากๆ แล้วก็ดีตรงที่ไม่ใช่ Pay to Win ด้วย เน้นขายของสวยงาม
ใช่ค่ะ มีจุดดีเยอะเลย แต่สุดท้ายคือข้อมูลจากพวก Steam Charts ก็เห็นชัดว่าจำนวนผู้เล่นมันลดลงเรื่อยๆ หลังเปิดตัวไปไม่นาน
ครับผม
ดังนั้นค่ะ การกลับมาครั้งนี้ของ Swords of Legends ในรูปแบบ Single Player เนี่ย ที่ใช้ Unreal Engine ห้า ซึ่งภาพน่าจะสวยงามอลังการแน่ ๆ มันเลยเหมือนการเดิมพันครั้งสำคัญเลย เขาต้องพิสูจน์ให้ได้นะ ว่าได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของโซโล่มาแล้วจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องการแปลภาษาที่ต้องมีคุณภาพ การปรับปรุง performance ให้ดี แล้วก็การสร้างประสบการณ์ที่มันเข้าถึงผู้เล่นทั่วโลกได้จริง ๆ
สรุปง่ายๆก็คือ Sword of Legends ภาคใหม่เนี่ย เป็น Action อาร์ พี จี เล่นคนเดียว ที่ต่อยอดมาจากซีรีส์ดังในจีน มีความหวังว่าจะใช้เทคโนโลยีใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ มาบุกตลาดโลกให้สำเร็จ
แต่ความสำเร็จนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถก้าวข้ามปัญหาเก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับเวอร์ชัน เอ็ม เอ็ม โอ ได้หรือเปล่า โดยเฉพาะการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้เล่นนอกจีนผ่านคุณภาพของเกม แล้วก็การสื่อสารที่ดีพอ
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ เลยครับว่าเสน่ห์ของตำนานจีนในรูปแบบเกม Action อาร์ พี จี กราฟิกสวย ๆ แบบนี้ จะเอาชนะใจผู้เล่นทั่วโลก และก็ลบภาพจำจากอดีตได้สำเร็จไหม อันนี้คงต้องรอติดตามดูกันต่อไปยาว ๆ เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึก Swords of Legends ในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
Millions of souls pour into the underworld every day. You're no different. My lord, he's here.
I bid you walk the mortal world once more. Fallen leaves return to their roots. You shall gather the souls that stray.
I've watched over this city for ages, and every name in your scroll of death. Not one of them dies quietly.
You, a soulless husk. You can judge my fate!
Why wrestle rogues when the artifact can do what brute strength cannot?
What? The soulless husk?
The living cast their dead to flame, and sacrifice ignites the war banners!
Here we go again.
If you know not life, how can you know death?